พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร เดิมท่านมีนามว่า สดมีแก้วน้อย เกิดเมื่อวันศุกร์ที่ สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ณ หมู่บ้านเหนือ ฝั่งตรงข้ามวัดสองพี่น้อง ตำบลสองพี่น้อง อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี โยมบิดาชื่อเงิน โยมมารดาชื่อสุดใจ มีแก้วน้อย ท่านเป็นบุตรคนที่สองในจำนวนพี่น้องห้าคน ตระกูลของท่านเป็นตระกูลคหบดีในคลองสองพี่น้อง ทำการค้าขายข้าวทั่วทั้งอำเภอสองพี่น้อง ตลอดทั้งอำเภอใกล้เคียงอีกด้วย สมัยเด็กท่านเป็นคนเฉลียวฉลาด ใจคอเด็ดเดี่ยว มั่นคง หนักแน่น เมื่อตั้งใจทำสิ่งใดแล้ว ต้องพยายามทำจนสำเร็จ เมื่อไม่สำเร็จเป็นไม่ยอมเด็ดขาด ท่านช่วยบิดามารดาทำงานตั้งแต่ยังเยาว์วัย จนอายุได้ประมาณเก้าปี จึงได้มีโอกาสศึกษาเล่าเรียนกับพระภิกษุน้าชายของท่าน ณ วัดสองพี่น้อง เมื่อพระภิกษุน้าชายได้ลาสิกขา ท่านจึงได้มาศึกษาอักขระสมัย ณ วัดบางปลา อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม จนสามารถอ่านเขียนภาษาไทยและภาษาขอมได้พอสมควร จึงได้กลับมาช่วยบิดามารดาค้าขาย จวบถึงวัยหนุ่ม ท่านก็ได้เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงให้กับครอบครัว ต้องขึ้นล่องค้าข้าว โดยใช้ลำคลองสองพี่น้องไปค้าขายตามหัวเมืองต่างๆอยู่เป็นประจำ กระทั่งมีอายุได้สิบสี่ปี บิดาถึงแก่กรรมลง ท่านจึงได้ควบคุมดูแลการค้าแทนทั้งหมด กิจกรรมในขณะนั้น มีเรือบรรทุกข้าวอยู่สองลำ และลูกจ้างอยู่จำนวนหนึ่ง ด้วยความที่ท่านเป็นคนมีอุปนิสัยเด็ดเดี่ยว มั่นคง หนักแน่น ไม่ย่อท้อต่อการงาน ประกอบกับที่มีเมตตาจิต โอบอ้อมอารี และมีเมตตา เฉลียวฉลาดในการปกครอง ทั้งลูกเรือและลูกค้า ต่างรักและนับถือ การค้าจึงเจริญรุ่งเรืองขึ้นโดยลำดับ จนกระทั่งได้รับยกย่องว่าเป็นผู้ที่มีฐานะดีคนหนึ่ง วันหนึ่ง หลังจากขายข้าวแล้ว ขณะล่องเรือเปล่ากลับบ้าน กระแสน้ำแม่น้ำในนครชัยศรีที่ไหลเชี่ยวกราก สร้างความลำบากในการถ่อเรือยิ่งนัก ท่านจึงตัดสินใจล่องเรือลัดผ่านคลองเล็กๆ ซึ่งชาวบ้านเรียกว่า คลองบางอีแท่น เป็นคลองที่แคบและเปลี่ยว มีโจรผู้ร้ายชุกชุม ตลอดทางที่ท่านล่องเรือผ่านคลองนี้ ท่านจึงใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ จึงให้ลูกน้องมาถือท้ายเรือแทนท่าน เพราะธรรมดาเมื่อโจรปล้นเรือ ย่อมทำร้ายผู้ถือท้ายเรือซึ่งเป็นเจ้าของก่อน แล้วตัวท่านได้หยิบปืนยาวบรรจุกระสุนแปดนัดไปยืนที่หัวเรือ ต่อมาท่านเกิดความละอายใจที่จะให้ผู้อื่นสละชีวิตแทนตัวเอง พลันเกิดจิตเมตตาและนึกตำหนิตัวเองว่า เราไม่น่าทำอย่างนี้เลย ทรัพย์ก็ทรัพย์ของเรา เราควรตายก่อนดีกว่า ส่วนลูกจ้างนั้นเมื่อมีภัยมาถึงเขาควรจะได้หนีรอดไปทำมาหาเลี้ยงบุตรภรรยาของเขาได้อีก จากเหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้ท่านเกิดความสังเวชขึ้นในใจว่า ตั้งแต่บรรพบุรุษเรื่อยมาทุกคนต่างขวนขวายทำมาหากินด้วยความลำบาก แต่ก็ไม่มีใครเลยหนีความตายได้ ครั้นแล้วก็ได้ตั้งจิตอธิษฐานในขณะนั้นว่า ขออย่าให้ข้าพเจ้าตายก่อนเลย
ขออย่าให้ข้าพเจ้าตายก่อนเลย
ขอให้ได้บวชเสียก่อน
ขอให้บวชเสียก่อน
เมื่อบวชแล้ว
เมื่อบวชแล้ว
ข้าพเจ้าจะไม่ลาสิกขา
ข้าพเจ้าจะไม่ลา
ขอบวชไปตลอดชีวิต
ขอบวชไปตลอดชีวิต